ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอนะคะ สัตว์ป่านะคะ เต็มเลยค่ะ ในฝูงป่านี้นะคะ ก็มีเสือนะคะ มีไดโนเสาร์ มีช้างม้าวัวควายนะคะ นี่ยีราฟนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะน้องๆ นี่ แต่ละตัวมาดูกัน มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไข่ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์อยู่หรือเปล่า นี่ค่ะ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย มีไข่ไดโนเสาร์แล้วก็มีลูกไดโนเสาร์ด้วยนะคะเนี่ย นี่ เรามาดูตั้งแต่แรกเลยค่ะ มีไดโนเสาร์ หมีขาว ฮิปโป วัวนม พี่ม้า นี่แล้วก็มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะน้องๆ เราก็เจอช้างป่า ตัวใหญ่นะคะนี่ ช้างป่ากำลังจะไปบุกสัตว์ต่างๆนะคะ ตัวเล็กๆนะคะนี่ แล้วก็มีแม่ไดโนเสาร์ออกมา โอ้มีจระเข้ยักษ์ นี่ มาดูกัน โอ้โห ช้างป่านะคะ จะบุก สัตว์ตัวเล็กนะคะ หนีไปจ้ะ หนีไปทีละตัว นี่ ฮิปโป หมีขาว เรามาช่วยสัตว์เล็กกันนะคะ ออกไป ไม่ให้ช้างมาทำลายนะคะ นี่ โห ช่วยพี่เสือ ไดโนเสาร์ ม้า นี่ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ พี่ม้า เฮ้ย เรามาเก็บไข่ไดโนเสาร์กัน นี่ ไข่ไดโนเสาร์ นี่ค่ะ ที่มีลูกไดโนเสาร์ด้วย นี่ พี่ช้างจะมากัดเจ้าสัตว์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกัน นี่ค่ะ Crocodile โอ้ พี่ช้าง พี่ช้างบุกแล้ว หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะน้องๆ บ๊ายบายค่ะ